จะพาไปเบิงผักตบนะคะ ดอกผักตบแบบงามเลยค่ะ ผักบุ้งก็มีนะคะ งามบ่คะ ดอกผักตบค่ะ พอดีว่าเราขี่รถมาข้างทางเรามาเจอนะคะ แบบงามเลยค่ะ มันกินได้อยู่แม่นบ่ มันกินได้อยู่แม่นบ่ เดี๋ยวนะคะ จะเก็บให้เบิ่งนะคะ แบบงามเลยค่ะ พอดีเราขี่รถมาเราเห็นอยู่ข้างทาง เราก็เลยแวะเก็บผักบุ้งนำนะคะ แต่เห็นผักตบแล้วแบบ งามอ่ะ งามมากๆเลยอะค่ะ เคยเห็นแต่อยู่นำบ้านเราที่เป็นแบบนี้แต่น้อยๆ แต่ว่าถ้าเป็นดอกงามมันก็จะแบบนี้นะคะ เก็บผักบุ้งอีกแล้วค่ะ แต่ว่าเรามาขี่รถเลาะเล่นซื่อๆนะคะ แต่ว่าเราเห็นผักบุ้งแบบงาม เราก็เลยอดใจบ่ได้ที่จะอยากเก็บนะคะ มันเป็นคลองข้างทางค่ะ ผักบุ้งแบบงามค่ะ บ่รู้ว่า มีเจ้าของบ่แต่เราเก็บแล้วนะคะ นี่เด้ข้างบนน่ะบ่งามเหรอ
กาบหลาย
นั่นน่ะนะข้างหลังเจ้าของอะนะ
กาบหลายโต
ระวังตกเด้อเว้ย นั่นเด้ยอดหนึ่งนั่นน่ะอยู่กลางน้ำน่ะแหม นั่นน่ะนะเออ นั่นแหละ
ไปบ่ฮอด
บ่ฮอดก็ขึ้นมามันสิตก <laughs> คนก็มองนะคะ แต่บ่เป็นหยังค่ะ <laughs> ยอดแบบงาม
ก็สิจับบ่ล่ะ
บ่น่าจับดอก บ่มีผู้ใดมาปลูกไว้ดอก นี่มาเอาแค่หม้องนี้ก็พอแล้วแหม ถุงอยู่ในรถเขาบ่ได้เอามา
ตายตาม เขาเจ้ามาเด็ดมันก็เลยแตก
ใช่ พี่แบบงามเลยอ่ะ ยอดแบบงามเลยค่ะ มีหอดดอกผักตบนะคะ งามมาค่ะ ผักบุ้งแดง ได้เมนูใหม่มื้อแลงนี่ค่ะ จากพ่อสิไปซื้อกุ้งอยู่ตลาดไทยนะคะ นี่นี่นี่ ตีนนายจุ่มดีมากๆเลยค่ะ พี่เทิงๆพี่ เอาดอกผักตบให้เขานำเด้อ Yes sir ขี่รถแบบไง ยอดงามคักค่ะ ดอกผักตบแบบงาม
แตก
พอแล้วแหละ อุ้ยแต่นู่นยัง นี่ยอดหนึ่ง ยอดแบบงาม
หมด
หมดอยู่ใส่
หาเบิ่ง
ดอกผักตบนะคะ มันเป็นคลองนะคะ นี่คลอง พอและล่ะ ได้หลายบ่คะ
ได้หลายอยู่
นี่2กำนะคะ
เจอที่นั่นนี่ดอกไม้
ว้าว อันนี้ พากันเห็นอยู่ข้างทางนะคะ เก็บอย่างเดียวค่ะ
กับข้าวแลง
มันสิเอาไปเฮ็ดหยังกินคะ
กินกับตำบักหุ่ง
อ๋อ ของมักเอกเลยนะคะ ใส่หน้ารถไว้เลยนะคะ โอเค สำหรับเก็บผักบุ้งข้างทาง เอาไว้ส่ำนี้นะคะ เราจะขี่รถไปต่อเบิ่งแหน่ อยู่ใดนี่นำ ดอกผักตบให้เบิ่งงามๆ สวยมากๆ เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ